พิธีถวายราชสักการะและกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอังคารที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน นำโดยนางสาวปาณีต เลิศสงคราม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน ได้มีการจัดพิธีถวายราชสักการะและกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ผู้ทรงวางรากฐานการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทย พิธีเริ่มต้นด้วยการวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายเครื่องสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยได้รับเกียรติจากนายศักดาสำเภาเงิน นายอำเภอแม่วง เป็นประธานในพิธี พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเพื่อแสดงความเคารพและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ภายในงานมีผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ได้แก่นางสาวปาณีต เลิศสงคราม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน พร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน นายสำเภาเนียมสุม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังซ่าน นายสำเริงประสาทแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วง และนายรัฐภูมิศรีภูมิมา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เล่ ร่วมด้วยส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้าน จากนั้นเวลา สิบนาฬิกา ผู้เข้าร่วมงานได้ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยปลูกต้นไม้บริเวณหน้าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเขาชนกัน เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชน ตอกย้ำความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการบริหารท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน กิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการเสริมสร้างความตระหนักถึงบทบาทขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาชุมชนให้เติบโตอย่างมั่นคงต่อไป